เมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ตัวที่วางไว้หน้าช่องนะครับก็จางไปทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็เลื่อนไป1ตัวครับโอ้โหต้องขอโทษขอไปพี่ที่ตามหน้าช่องไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ในครอบครัวนะครับช่วงการอาจจะไม่มาครับแต่ตัวนี้ 20K ที่วางไว้2ตัวครับก็ยังมาครบเต็มระบบ full option เหมือนเดิมเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่อยากตามฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่หรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ @mf08 มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาดีครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กับเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อไม่งานเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่กัลโช่ เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างด้านอตาลันต้าครับวันนี้เปิดบ้านด้านน้องใหม่อย่างโคโมครับคู่นี้มองทางเจ้าบ้านอตาลันต้าได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยถ้ามองจาก head to head แล้วครับคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเพราะว่าเจอกันมา5เกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายอตาลันต้าครับเก็บชัยไปได้ถึง4เกมเลยและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2022 ครับก็เป็นฝ่ายด้านอตาลันต้าครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง4-0เลยแล้วนะครับแน่นอนว่าอตาลันต้าครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขายิ่งทำได้ดีครับแต่ต่างหน้าโคโม่ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับแล้วนะครับถ้ามองจากกำแพงที่เปิดมาแล้วนะครับ 0.75 ไหลไป1ช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าอตาลันต้าครับมีให้แน่1ประตูครับไปลุ้นประตูที่2ได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่อตาลันต้าได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลาลิกาสเปนครับคู่ระหว่างด้านเซบีย่าครับวันนี้เปิดบ้านด้านบายาโดลิดครับคู่นี้มองมาทางเจ้าบ้านเซบีย่าได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งด้านเซบีย่าครับบุกมาชนะได้ถึง3-0เลยแต่คู่นี้ครับเจอกันมา4เกมครับจะออกไปทางหน้าเสมอซะส่วนมากครับและคู่นี้ครับถ้าเปรียบเรื่องฟอร์มที่ผ่านมาครับก็วันนี้ครับเซบีย่าฟอร์มดูดีกว่าครับแล้ววันนี้ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านเพราะเกมในบ้านครับพวกเขาเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีครับแตกต่างจากด้านบายาโดลิดครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับ5เกมหลังสุดหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึง3เกมครับแล้วก็เสมอ2เกมครับอันล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอกันด้านเรอัลโซเซดัดมา0-0เลยแล้ววันนี้ครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับผมเชื่อว่าเซบีย่าครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เซบีย่าได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเรอัล มาดริดครับวันนี้เปิดบ้านด้านอาราเบสครับคู่นี้มองมาทางเจ้าบ้านเรอัล มาดริดได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับเจอกันมา5เกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งด้านเรอัล มาดริดครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง5เกมเลยและเจอมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝั่งด้านเรอัล มาดริดครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง5-0เลยนะครับแน่นอนครับว่าวันนี้มาดริดครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแล้ววันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นครับวันนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องอย่างแน่นอนครับหลักๆเลยครับก็จะเป็นทางด้านคีเลียน เอ็มบัปเป้ครับเนวิซิอุสจูเนียร์ครับแล้วก็โรดิโก้ครับสามประสานลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้แน่นอนแตกต่างหน้าลาเบสครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีครับเกมในบ้านอาจจะทำได้ดีครับแต่ถ้าวันไหนที่รับบทไปเป็นเกมเยือนเนี่ยก็ยังมีหลุดมีรั่วให้เห็นครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดไปทางด้านเรอัล มาดริดครับเป็นต่อแค่ 0.75 ไหลไป2ช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าเรอัล มาดริดครับมีให้แน่1ประตูครับไปลุ้นประตูที่2ได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เรอัล มาดริดได้เลยสรุป3ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านอตาลันต้า เซบีย่าแล้วก็เรอัล มาดริดครับจัดให้ 3 คู่แบบเน้นๆกันไปเลย หรือว่าพี่เน้นครับที่มาทำฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลแห่งความสุขสวัสดีครับ